ค่ะพี่น้องมาล้างถ้วยล้างชามกันจักหน่อยก่อนนะคะ สาวเดือนพาเข้าครัวอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องนะ วันนี้บรรยากาศดีแดด แดดดีทุกคนค่ะ แดดดีมาก ล้างถ้วยล้างชามก่อนเด้อ บรรยากาศดีขนาดเลย วันนี้สามสิบเอ็ดแล้วพี่น้องนะคะสามสิบเอ็ดแล้วนะคะทุกคน มื้ออื่นก็วันที่หนึ่งแล้วทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกท่านค่ะ ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะจ๊ะปีใหม่แล้วนะคะทุกคน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้อง นะคะเฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสาวเดือนกะ อวยพรเลยพี่น้องนะคะมื้อนี้เนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ อย่าที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงนะคะทุกท่านค่ะ ปีใหม่ก็อยู่บ้านคือเก่าทุกคน นะ หาซื้อแนวมาเฮ็ดกิน ลูกกับเต้าอยู่ห้องสาวเดือนก็ได้บ่ได้ไปใส่หรอก นะคะทุกคน ทำหาซื้อของซื้ออย่างมาเฮ็ดสู่ลูกสู่เต้ากินในห้อง ในบ้านเจ้าของ โอเคแล้วทุกคนนะ จัดงานน้อยๆในครอบครัวเรา พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะล้างซะก่อน ยังอีกหม้อกระทะใบหนึ่งนะคะทุกคนนะ เอาให้เสร็จเลยล่ะ คลิปนี้ก็ได้ แม่บ้านแม่เรือนคือเก่า เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยเรียบร้อย กวาดห้องนำเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ สาวเดือนพันได้เฮ็ดคลิปเลยทุกคน โทรไปเล่นน้ำยายอยู่บ้านสกลนคร นะคะ ไปเบิ่งเอ่อยายพาไปเบิ่งสวน ต้นไม้ต้นไหล ใหญ่เบิดแล้วพี่น้องเด้อ ออกหมากออกผลแล้วต้นไม้ต้นไหลสาวเดือนอยู่บ้านก็ได้เนาะ ส่วนมากจะปลูกแต่ต้นมะม่วงทุกคนมะม่วงมันทนแรงทนฝนได้ สาวเดือนปลูกแต่ต้นมะม่วงปลูกลำไย อ่า แล้วก็ปลูกอ่านี่ละ ต้นหมักไม้หมักไหลเฮานี่ละ ลิ้นจอกลิ้นจี่ก็ว่าไปพี่น้อง อ่าขนมขนุนก็ว่าไปคนค่ะ ใหญ่เบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ซักผ้าขี้ริ้วก่อนทุกคนค่ะนะ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ กวาดห้องก่อนกวาดห้องครัวก่อน คนค่ะ ท่านได้เฮ็ดอย่างเลยพี่น้องตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกาย คุยกับแม่ดน คุยกับแม่ดนเติบนะคะ เพิ่งได้มาเฮ็ดคลิปทำคลิปทุกคน นะคะ ยายเพิ่งพาไปเลาะเบิ่งต้นไม้ต้นไหลเนาะ เป็นชั่วโมงพุ่นละทุกคนโทรหาแม่ก็ได้ หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วโทรหายายแล้วก็มาเฮ็ดคลิป เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ กล้วยกับซุปหลายแล้ว เบิ่งกล้วยทุกคนเบิ่งกล้วยกล้วยกล้วยนะคะ กล้วยสุก ฉ่ำๆเลยทุกคนค่ะ นะคะคลิปนี้กับสาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องนะคะสวัสดีจ้า